ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้า นะครับ ที่จะมาพบกับเราบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ sentiment ทุกอย่างนะครับ ภาพรวม แนวโน้ม ราคาน้ำมัน แนวโน้ม สิ่งที่เข้ามากระทบสำหรับตลาดหุ้นนะครับ รวมถึงตอบคำถามสำหรับหุ้นรายตัวให้กับท่านนักลงทุน ทุกท่านเลยนะครับ สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนได้โดยตรงเลยนะครับ เรามาดูภาพรวมดัชนีทำความเคารพรอบที่ 1 ในวันนี้นะ แต่ว่าชนตรงนี้มา 3 ครั้ง 4 ครั้งแล้วนะครับ สู้จะกลับมาบวกใหม่แล้วนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย บวก 6 ขึ้นไป 1680 ก็ลงไปลบ 6 ลงไป 1667 นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับครับพอดี นะครับ ก็สู้กันหนักพอสมควร แล้วมาดู ภาพรวม ตอนนี้เราต้องมาสแกนนะครับว่าโอเค ท่านผู้นำรอบนี้ก็คือตัวแบงก์เองนะครับ โดนขายทำกำไรระยะสั้นออกมาก็เลยมีผลต่อตลาด บ้างนะครับ แต่โดยภาพรวม รอบนี้ถือว่าแบงก์กรุงเทพนี่ ค่อนข้างเก่งนะครับ outperform เอา TTB หลุดแนวรับไปแล้วนะ กำลังจะหลุดแนวรับ นะครับ กำไรออกมาพลิกล็อกนะครับ 132 นะครับ เอาไม่อยู่นี่ ลงยาวนะ ต้อง stop loss นะครับ นอกนั้น ก็สู้กันหน่อย ตลาดเองก็กลับมา จะบวกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังคงสู้กันอยู่ที่แนวต้าน นะครับ รอบนี้ได้กลุ่มแบงค์แล้วยังได้กลุ่มราคาน้ำมันนะครับหุ้นน้ำมัน เบนซ์ทะเลเหนือ นิวไฮอีกแล้ว 93.45 จะถึง100แล้ว น้ำมันแพง ซ้ำเติมเพราะว่า ข้าวของแพง ข้าวยากหมากแพงจริงๆ เราก็ต้องเล่นหุ้นน้ำมันเอากำไรมาเติมน้ำมันนะ OGPSC โดนเท โทนนิวโลอีก เป็นสัญญาณขายอีก นะครับ แนวรับถัดไปก็อยู่7250โอเค เรามาดูคำถาม ท่านนักลงทุนนะครับวันนี้ไม่มีคำถามเลยเหรอ เพื่อนเพื่อนนักลงทุนก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ วันนี้คนเข้ามาดูน้อยมาก เพื่อนเพื่อนนักลงทุนก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ วันนี้คนเข้ามาดูน้อยมาก โอเค น้องเมย์ถามบีกิม BGRIM โอ้ โอ้ มีช็อตไหมเนี่ย โอ้ ต้นทุนเขาเป็น ต้องไปเช็คนะครับโรงไฟฟ้าบางโรงอย่าง GPSC ต้นทุนก็คือราคาแก๊สนะครับ ลงเละเลย31 บาทนะครับไม่รู้ว่าอยู่เปล่า EA จบแล้วตั้งแต่เจอดับปักวิญญาณนี่ก็แค่ rebound นะครับ rebound ให้ขายนะครับ คุณชัยรัตน์ครับสวัสดีครับถาม K-Bank K-Bank โอเคนะครับเพิ่งทำ new high ในรอบ2 ปีได้เลยในรอบปีนะครับ ในรอบปี อยู่นะครับ high เดิม 150.5 นะครับ ก็เหลือไฮเดิมสุดท้ายคือ153ถ้าผ่านได้ก็จะโอเคเลยนะครับ มองถัดไป172เป็น target นะครับ เหมือนแบงก์กรุงเทพนะครับ มอง target 149เนี่ย แข็งแรงมาก KBank แค่คือตอนนั้น KBank ไม่เล่นเลยนะครับ ไม่เล่นเลยเขาก็คิดว่าเขาคงอนุรักษ์นิยมไม่ได้สนใจอะไรในตัวของ คริปโตเคอเรนซีนะครับ แต่พอมีข่าวว่าไปคุยกับแบงก์ชาติ แค่นั้นนะราคา outperform เลยนะครับ เราต้องมาคุยกันว่าแบงก์รอบนี้เนี่ย ทำไมมันถึงแข็งแรงมากทั้งเศรษฐกิจ ข้าวยากหมากแพง คนตกงาน กันเยอะแยะนะครับ ก็คือกลุ่มแบงก์เองนะครับนำโดยไทยพาณิชย์นะครับ เขาเปลี่ยนธุรกิจจากรายได้ที่จะเป็น รายได้จากการ ค่าธรรมเนียมรายได้ดอกเบี้ย นะครับ เขาก้าวสู่ ข้ามไปเป็นเทคโนโลยี tech company เขาพูดเองเลยนะครับเป็น tech company นะครับจะเห็นได้ว่าตอนประกาศเนี่ย ราคาวิ่งปู๊ด นะครับตามด้วย K-Bank ตามด้วย K-Bank นะครับ KTB ก็มีนะครับ KTB ก็มี Speed Boat นะครับ KTBX ราคามันก็เลย ดันปื้ดขึ้นมา หมายความว่าไงหมายความว่าเขาจะไปทำรายได้ก็คือ ในตัวของกลุ่มแบงก์เองเนี่ยเขาจะไปหารายได้โดยการ ไม่ได้เข้าไปเสี่ยงเล่นคริปโตนะครับแต่เข้าไปทำธุรกรรมอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า นะครับชดเชยการปล่อยกู้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กินค่าวานิชธนกิจ ค่า underwriter นะครับก็คือหมายความว่า อย่างของ K-Bank ล่าสุดนะครับ K-Bank ก็จะมีการ ทำโทเค็นนะครับโทเค็นของ โปรเจกต์ของบุพเพสันนิวาส2นะครับอเจ้านะครับ โครงการถึง260ล้าน นะครับเป็นการออกเหรียญซึ่งตรงนี้เนี่ย รับค่าธรรมเนียมเต็มๆนะครับในการจัดจำหน่าย นะครับหรืออีกตัวหนึ่ง อย่าง RS นะครับก็ออกโทเค็นออกมาเหรียญเหมือนกัน เราคงเคยดูกันนะครับเราคงเคยเห็นกันนะครับว่า วันนี้พูดถึงกลุ่มแบงก์เยอะหน่อย ว่า นะครับในตัวของ RS นะครับออกโทเค็นเวลาเราดู YouTube หรือดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะขึ้นโฆษณาใช่ไหม แล้วก็บอกว่าผ่านไป5วินาทีแล้วก็ให้กด skip ทิ้ง นะครับซึ่ง บางบรรดาพวกบริษัท เอเจนซี่อะไรเขาก็ไม่ปลื้มอ่ะโดนคนไม่ค่อยดูเท่าไหร่ เขาก็เลยคิดโปรเจกต์ขึ้นมาโดยการออกโทเค็น แล้ว ถ้าคุณยอมเสียเวลาหน่อย ดูจนจบคุณจะได้เหรียญ เป็นรางวัลเป็นผลตอบแทน นะครับแล้วเหรียญพวกนี้เอาไปซื้ออะไรนะครับเอาไปแลกของนะครับซึ่ง มันอาจจะไม่ใช่สิ่งของ มีค่าทาง value แต่มันมีค่าต่อทางจิตใจอาจจะเป็น ของใช้ดาราของฝากจากดาราใช้เหรียญกี่เหรียญตอนเนี้ย บรรดาพวกติ่งทั้งหลายเนี่ย กดดูโฆษณาทั้งวันนะเพื่อต้องการเอาเหรียญไปแลกนะครับซึ่งก็วินวินกันหมดเลยนะครับเนี่ยนั่นก็คือ innovation ของโลกสมัยใหม่ทำไมแบงก์ก็ถึงอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับอย่างแสนสิริเนี่ย แทนที่จะเอา โครงการทั้งหลายเนี่ยครับไปแพ็คเป็นproperty fund ซึ่งมันต้องผ่านกฎเกณฑ์เยอะแยะ เขาออกโทเค็นแสนสิริเลย นะครับโดยรายได้ก็มาจากค่ารายได้ค่าเช่าคอนโดค่าเช่าอะไรเงี้ย คนถือเหรียญก็ได้กำไรไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องมากู้แล้วอะนะครับไม่จำเป็นต้องออกหุ้นกู้ด้วย ออกเป็นโทเค็นเลยนะครับนี่คือโลกสมัยใหม่ นะครับ วันนี้พูดยากนิดนึงว่าทำไมกลุ่มแบงก์มันถึง ดูดี outperform โอเคกลับมา ดูคำถามต่อ ครับสวัสดีครับคุณสาคร KBank ถือต่อไหมถือครับเพราะว่าทะลุ153ได้ ระวังอีก20บาทเลยนะครับ สำหรับ KBank ผมก็ยังเชื่อว่า1680ถึง1685น่าจะผ่านได้รอบนี้นะครับ คุณณลินี GPSC ยาวอ่ะเมื่อกี้คุยกันแล้วนะครับอาจจะไปดูโลเดิม แถวบริเวณ73บาทประมาณนั้น กระทบเต็มๆนะครับ GPSC เพราะว่าราคาแก๊สก็พุ่งกระฉูดเลย แล้วเขาก็ เป็นต้นทุนของเขานะครับ คุณปัทมนสวัสดีครับ EA ครับคุณเฟิร์สตอบให้แล้วนะครับ EA ให้ขายนะครับ คุณน้อย ครับสวัสดีครับแฟนตัวจริง คุณหริตาถาม ปูนกลางเลยเหรอ เขายังเล่นกันอยู่อีกเหรอ แนะทำท่าจะขึ้น เดี๋ยวก่อนช้าก่อน มีดาบปักวิญญาณวันก่อนนะครับ กลายเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับที่บริเวณ 163.50 บาท นะครับส่วนแนวรับจะอยู่ประมาณ156ไม่ใช่105 160นะครับ short term ไม่ค่อยดีแต่ว่า เดี๋ยวดูทรงนิดนึงอุตส่าห์ทำ new high ในรอบหลายเดือนขึ้นมาได้นะครับ กันคุณตอบให้แล้วนะ ใช่ไหมยังนี่วะ GUNKUL คนละตัว ใครวัดไว้ให้เนี่ย เป๊ะเป๊ะเลย เดี๋ยวนี้ มันตีให้เองเหรอ งงอยู่ขายนะครับ ขึ้นมาพอสมควรแล้ว เอเชียน ASIAN ก็ขายเหมือนกัน นะครับ short term มีสัญญาณขายนะครับ แนวรับก็อยู่ 16 บาท ไทยออย ค่าการกลั่นมาแล้วนะครับ ขึ้นมา7เหรียญแล้วนะครับเพราะนั้นไทยออยน่าจะกลับไป 57-58 บาทได้นะครับ นี่ก็ตัวหนึ่งตัวความหวังที่พาดัชนีผ่าน แนวต้านนะครับ ปูนใหญ่ก็จะได้ ผลกระทบจากราคาน้ำมันขึ้นนะครับมันก็เลย เอา แล้วน้ำมันนิวไฮด้วย383ลงมัน มีนิวโลในรอบอาทิตย์เลยนะในรอบ382ก็คงไปดูโลเดิม376เลยนะ376 370เลยนะครับ เหนื่อยนี่ขนาดมีปันผลเนาะ จะซื้อก็รอข้างล่างนะกันเอาปันผล น้ำมันมันขึ้นนะครับคุณน้อย ติด RS ก็อยู่แนวรับแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจเอาอยู่ป่ะเจอ ทีคลาวอีกา3ตัว 17.70 บาทถ้าเอาไม่อยู่ก็อาจจะ 16.80 บาท ก็ถือได้นะครับมันไซด์เวย์หรือมันก็เด้งขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปข้างบนก็แนวตั้งกัน22เลยนะครับ คุณชาญชัยสวัสดีครับ S 50 H 22วันไหนแล้วเปิดคอร์ส เล่นในนี้กันเดีย ผมถนัดมากเลยนะ มีสูตรประจำตัวด้วย นะครับว่าตอนนี้ต้องลองแล้วนะครับถึงแม้ว่า เครื่องมือผมส่งสัญญาณให้ลองแล้วนะครับ แล้วก็ แนวต้านอยู่996 997อ่ะ บวกให้หน่อยหนึ่ง เบรกได้นี่เป็นเรื่องเลยนะเบรกได้นี่รันยาวๆรวยเลยอ่ะ เบรกได้รันยาวๆ 99 1,070 จุดเลยนะ ได้คำโตแน่ถ้าเบรกได้ ณัฐพัฒน์ แอดวาน เอาทำไม อย่าหลุด217นะครับไม่มีอะไรไซด์เวย์นะครับ KTB ก็ไซด์เวย์นะครับอยู่ระหว่าง 13.7 ถึง 14.2 รอวอลลุ่มก่อนนะครับ KBank ตอบไปแล้วฮะดูกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ EA ลงครับ เล่นขาพุทได้แล้วไว้ค่ะโอเค โอเคเลยนะครับ ลงอยู่แล้วเนี่ยเจอดับปักวิญญาณซะขนาดนั้น โอเคตอบคำถามครบถ้วน แล้วนะครับ โอเคแล้ว เดี๋ยววันพุธเจอกันนะครับระหว่างนี้ เน้นลองไว้ก่อนนะแล้วทะลุแนวต้านนี่ ใส่สุดตัวเลยนะกันนะครับสำหรับเซ็ต50ตัวทีเฟกนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ